แมนยูศูนย์ลีดศูนย์แค่ pre-season นัดแรกเด็กผีปวดหัวอีกแล้ว และมาคัสแรชฟอร์ด to บาร์เซโลนา here we go รายละเอียดของทั้งดิวมาคัสแรชฟอร์ดและเกมนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นผมฝากนี่เลยครับบราวนี่บัง เป็นบราวนี่เนื้อฝักนะครับ เข้มข้นจัด dark chocolate แท้ๆนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะ ซึ่งติดตามรายละเอียดได้เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องผมนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับ คือไปเริ่มที่เรื่องของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ คือมันมาแทรกในระหว่างที่แมนยูมันแข่งกันเนาะ คือทันทีที่บาร์เซโลนาได้รับไฟเขียวจากฮันซี่ฟลิกนะครับ พวกเขาก็ยื่นข้อเสนอมาให้แมนยู และแมนยูก็เหมือนจะตอบตกลงทันที เพราะว่าแมนยูอยากปล่อยอยู่แล้วครับ แต่เงื่อนไขคือยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยบางเจ้าก็บอกว่าออปชั่นซื้อขาดอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร บางเจ้าก็บอกว่า สามสิบห้า ล้านยูโร ซึ่งอันนั้นน่ะค่อยว่ากันครับ แต่ที่แน่ๆคือ here we go ไปแล้วนะครับ แต่ผมเนี่ยแอบกลัวนะ กลัวบาร์เซโลนาจะแอบสอดไส้เหมือนดีลของเจดอนซันโชไว้นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของเกมวันนี้กับลีดยูไนเต็ดครับ pre-season นัดแรก สิ่งที่เป็นปัญหาวันนี้เหมือนเดิมเลยครับ คือใช้โอกาสเปลืองมาก ฤดูกาลที่แล้วแมนยูก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ คือสร้างโอกาสได้แต่ยิงไม่ได้ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับ คือแมนยูเครื่องติดช้ามาก อย่างครึ่งแรกเนี่ยกว่าจะมีโอกาสยิงครั้งแรกนาที สิบสอง จากฟรีคิกจากบรูโน่แฟร์นันเดส แล้วก็โอบีมาตินมีโอกาสยิง หลังจากนั้นนะครับจนถึงนาที สามสิบ แมนยูหาโอกาสไม่ได้เลยนะครับ หลังนาที สามสิบ ไปแมนยูเพิ่งจะหาโอกาสเพิ่มได้เป็น หกเจ็ด ครั้ง แต่ก็ทำประตูไม่ได้ ครึ่งหลังไม่ต่างกันเลยครับ กว่าจะมีโอกาสยิงครั้งแรกต้องรอถึงนาที เจ็ดสิบเอ็ด จากการยิงนอกกรอบจากอูกาเต้ แล้วก็มันมีโอกาสยิง เจ็ดแปด ครั้งในช่วงท้ายเกม พูดง่ายๆคือช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแรกของทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสยิงกันแค่ครึ่งละครั้งนะครับ แต่มันไปกองอยู่ในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายหรือ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายในช่วงท้ายๆของทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง แต่อย่างที่บอกครับ ไม่ได้เรื่องเลย คือแบบทั้งโอบีมาตินเอยอะไรเอยโดยเฉพาะโอบีมาตินเนี่ยผมเสียดายมากนะ ครึ่งแรกเนี่ยจังหวะนั้นผมเข้าใจน้องมันอยู่ครับ เพราะว่าจังหวะมันหมุนมามันก็คงมองไม่ทันอ่ะ แต่ถ้าจังหวะนั้นหลบให้คุนย่ายิงเนี่ย อย่างน้อยๆคุนย่ามันอยู่ในจังหวะที่ยิงได้ถนัดกว่า เพราะเขาวิ่งมายิงด้วยเท้าขวาเลยนะ แล้วก็มันดูแบบอย่างที่บอกครับ มันมีโอกาสเข้ามากกว่าที่ โอ บี ไปยิงเอง แต่ก็เข้าใจน้องมาได้นะครับ แล้วก็น่าเสียดายทางคุนย่าด้วย ทีนี้ไหนๆพูดถึงคุนย่าแล้วก็พูดถึงฟอร์มวันนี้ของทั้งคุนย่าแล้วก็เลออนกันหน่อยนะครับ เลออนเนี่ยยังดูจับจังหวะไม่ค่อยได้นะครับ คือด้วยความที่น้องมันเพิ่งย้ายมา ไม่เคยเล่นในอังกฤษด้วย แล้วน้องมันยังดิบมากนะ อายุแค่ สิบเจ็ด เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยยังจับจังหวะไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนคุนย่าเนี่ยเลี้ยงกินตัวได้ เลี้ยงฟาวเรียกฟาวได้ แต่อาจจะต้อง sync กับเพื่อนนิดนึงนะครับ เพราะเพื่อนเองหลายๆครั้งเขาเรียกบอลแล้วก็ยังไม่จ่ายนะ ก็ต้องให้เวลาในการปรับจูนนิดนึงนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็ส่งดาโลสั่งฮอยลุงลงมา ฮอยลุนก็นะ ก็ยังล้มง่ายเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังมีจังหวะมงชงไปให้เพื่อนทำประตูหรืออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายครับวันนี้ถามว่า พอใจไหมมันไม่พอใจตรงที่ว่ามึงอุตส่าห์มีโอกาสยิงตั้งเกือบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ คืออย่างลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยครึ่งแรกหาโอกาสไม่ได้เลย ครึ่งหลังพวกเขามีโอกาสเพิ่มถึง สี่ ครั้ง และ สี่ ครั้งเนี่ยต้องชมทอมฮีตันนะครับ สาม ใน สี่ ที่เข้ากรอบเนี่ย คือไม่ไม่ใช่ดิ ยิง สี่ เข้ากรอบ สาม สอง ใน สาม ที่เข้ากรอบคือทอมฮีตันแม่งเซฟนะเว้ย หลุดไปดวลตัวต่อตัวนะ คือแมนยูถึงขั้นแพ้ได้เลยนะครับ ถ้าทอมฮีตันไม่เซฟ แต่มองในอีกมุมหนึ่งอ่ะตัวเองก็มีโอกาสเกือบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ นี่คือจุดที่ต้องแก้ ก็หวังว่าคุนญ่าในเกมต่อๆไป หรือการได้เอ็มโบโมมาเสริมเนี่ย จะทำให้ประสิทธิภาพในเกมรุกของแมนยูเพิ่มขึ้นได้กว่านี้นะ ก็ถามว่าพอใจไหมอ่ะอย่างน้อยไม่แพ้ให้โดนแซวก็โอเควะ แต่มึงควรจะชนะ อ่ะ สุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกครับ ผมฝากเรานี่บังไว้ด้วยนะครับ สปอนเซอร์เจ้าแรกนะ ไปสนับสนุนเขาด้วยนะครับ